วันที่ 16 มิถุนายน 2568 โลกทั้งใบต้องจับตาอีกครั้ง เมื่ออิสราเอลเปิดฉากโจมตีใจกลางกรุงเตหะราน เป้าหมายไม่ใช่ศูนย์บัญชาการทหาร แต่คือสถานีโทรทัศน์ของรัฐอิหร่าน หรือ IRIB เครื่องมือหลักในการควบคุมข่าวสารของรัฐบาลอิหร่าน
การปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางรายการสดของสถานี IRINN โดยผู้ประกาศข่าวสาวซาฮาเอมามี ขึ้นจอในเวลา 17:30 นาทีและในอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เริ่มต้นขึ้น
วันที่ 17:47 นาทีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นในบางเขต แต่เจ้าหน้าที่รัฐยังคงเงียบ
วันที่ 17:55 นาทีพื้นสตูดิโอสั่นสะเทือน ระเบิดลูกแรกถล่มลงกลางกรุง การออกอากาศตัดขาดทันที ประชาชนหลายล้านชีวิตตั้งอยู่ในความมืดมิดทางข้อมูล
เป้าหมายของอิสราเอลไม่ใช่แค่การทิ้งระเบิดธรรมดา แต่มันคือปฏิบัติการผ่าตัดแบบความแม่นยำสูง ใช้ F-35I Adir เครื่องบินรบล่องหนรุ่นที่ 5 พร้อมระเบิด JDAM และ Spice 1000 ที่สามารถแทรกซึมผ่านระบบป้องกันอากาศได้อย่างไร้ร่องรอย
JDAM คือระเบิดธรรมดาที่ติดตั้ง GPS และระบบนำวิถีแม่นยำระดับ 13 เมตร ขณะที่ Spice ถูกออกแบบให้ใช้ภาพถ่ายดาวเทียม ช่วยในการนำทาง และสามารถหลบหลีกเรดาร์อัตโนมัติได้อย่างชาญฉลาด
แล้วทำไมอิหร่านถึงหยุดมันไม่ได้
คำตอบอยู่ที่โครงสร้างที่ไม่เป็นระบบ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่าน คือการผสมผสานของเทคโนโลยีเก่าจากรัสเซีย จีน และของตัวเอง ซึ่งไม่สามารถบูรณาการเป็นเครือข่ายแบบทันสมัยได้อย่างที่ควรจะเป็น
ไม่มี AEWC ไม่มีเรดาร์เตือนภัยระยะไกล และไม่มีศูนย์บัญชาการกลางที่สั่งการรวดเร็วพอจะรับมือกับการโจมตีความเร็วสูง
ยิ่งไปกว่านั้น แหล่งข่าวเผยว่า S-200 ซึ่งควรเป็นระบบยิงสกัดหลัก กลับไม่ได้รับคำสั่งให้ยิงจนทุกอย่างจบลง ระบบเรดาร์มี blind spot กลางกรุงเตหะราน และการตอบโต้แทบจะเป็นศูนย์
เข้าสู่แก่นแท้ของเป้าหมายทางยุทธศาสตร์
การโจมตี IRIB ไม่ได้มีแค่เป้าหมายทางทหาร แต่มันคือการบั่นทอนจิตวิทยาสาธารณะ
อิสราเอลส่งข้อความว่า แม้แต่ใจกลางอิหร่านก็ไม่ปลอดภัย และไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใด หากเกี่ยวข้องกับโฆษณาชวนเชื่อจะไม่มีวันรอด
การรู้ตำแหน่ง เวลา บุคลากรในอาคาร แสดงถึงข่าวกรองภาคสนาม หรือการแฮกระบบของอิหร่านโดยตรง ความแม่นยำในระดับนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
แล้วโลกภายนอกตอบสนองอย่างไร
ในอิหร่านสื่อโซเชียลลุกเป็นไฟ ประชาชนหลายกลุ่มเริ่มตั้งคำถามกับรัฐบาลว่า ระบบป้องกันของประเทศอยู่ที่ไหน
ในต่างประเทศ รัสเซียประณามทันที ขณะที่สหรัฐออกแถลงการณ์กลางๆว่า ทุกฝ่ายควรหลีกเลี่ยงการยั่วยุ
UN เรียกประชุมฉุกเฉิน แต่มติยังไม่เกิดขึ้น เพราะมหาอำนาจยังคงเห็นต่างในการจัดการกับอิหร่านและอิสราเอล
บทสรุป ยุทธศาสตร์ใหม่ในสงครามข่าวสาร
นี่คือสงครามที่ไม่ได้ใช้แค่ขีปนาวุธ แต่มันคือสงครามข้อมูล ข่าวสาร และจิตวิทยา
สงครามที่เริ่มต้นจากการยิงถล่มสถานีโทรทัศน์ อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสั่นสะเทือนเสถียรภาพของรัฐ และอิหร่านกำลังเผชิญมันอย่างเต็มรูปแบบ